บ่อย
Hey, crew report, we good? Charlie ready.
ดูนั่นสิ นั่นT29นะทุกคน จะได้ลูกกระสุนของ
อัพไป7.7
อัพไป 7.7 เลย ใช่ใช่ แล้วมันจำเป็นต้องออกมาบังไหมวะ นาที 29 T34โผล่ไปตอนนี้ ยิงแล้วถอย แต่ถอยไม่ต้องเยอะ มันเจ็บหนัก ไทเกอร์2เรียบร้อย ไทเกอร์2จะทำหน้ายังไงวะ <laughs>
กรีดแตก
เสียงรถทั้งเอ้ย แต๋วแตกแน่แน่ <laughs> มันถอยหลังกลับไปเลย มันเห็นT34ของเขาดีจริง มันถอยหลังกลับไปเลย <laughs> หลังเข้าปะเนี่ย ใครจะอยู่ก็อยู่ มันบอก ไปละ
มันมาแล้ว
<laughs> นี่นี่ เฮ้ย เสียงเหมือนมันจะเดินหน้ามานะ ตัดปืนสิหนุ่มมาตัดแท็กทำไม bye bye นี่มัน boss map <laughs> นี่มัน boss map ชัดๆ มันมีเสียงรถอยู่ทางซ้ายอ่ะแต่ไม่โผล่เราไปหาเลยก็ได้ไม่ดีเดีย
ลาก่อนเจ้าแมวดำ
ลาก่อนเจ้าไม่ตัดปืนฉันเจ้าเลือกตัดแท็ก โอ้ยติดป้อมมันไหนป้อมมันหลุดเลย เฮ้ย ลาก่อน G1 ดูเหมือนจะเป็นไทเกอร์2ที่วิ่งมากับ G1 เมื่อกี้ ไม่ใช่เฟอร์ดินานด์แย่แล้ว เฟอร์ดิ
นิวเคลียร์จงมา
นิวเคลียร์จงมา <laughs> สาธุเฟอร์ดินานด์ขอเปลี่ยนเป็นเจาะแบบ ลาดเอียง น่าจะเข้านะเปลี่ยนเป็นเจาะแบบลาดเอียง ใครยิงวะ มันรอดได้ไงวะ มีรถมาประชิดเรา ไม่เราจะโฟกัสเป้านู้นก่อนดีไหม ทำให้แท็กขาดก่อน โอเคมันไปแล้ว มันเริ่มดันมาแล้วทุกคน มันรู้ว่าเราโหลดช้านะ เราต้องถอยไปตั้งหลัก เอาไงดีนะ ตั้งหลักดีไหมนะ ไม่ดีกว่า M109G สลาย รีโหลด แต่พื้นที่เรายึดไม่ได้เลยนะ มองไม่เห็นเลย แย่แน่ๆคนโหลด เรา โผล่มาดิ เครื่องบินถ้าโอ้ยเนาะ ของแค้นแหละ ไซเกอร์2มันรออยู่ไม่เป็นไรฮะเกอร์1โอ้โหจากเพนเทอร์ ปืนแตกแล้วไงต่อไปรุ่นไปไหน หันข้างด้วยว่ะโอ้มันรู้ว่าเราโหลดช้า จุด50เราเสียบอลนิ่งเราเสีย โอ้ยดีเพื่อนช่วย ดันเลยเพื่อนปืนมันแตกแล้ว
ชาติมันเลย
ชาร์จมัน เสียงรถอะไรมาทางซ้ายวะ เฮ้ย ไอ้ มันโหลดไวกว่า ของฝาก เฮ้ย ไปเลือก rocket ทำไมเราโธ่ กดเป็นไปเลือก switch weapon เป็น rocket เวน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 เจ็ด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 
อาทูขอพิกัด
อ้า อย่า แชทไม่ขึ้นแน่เดี๋ยวไปทรงตัวใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวกลับมาใหม่ เสียงเป็นใครวะ ข้าวทูขอพิกัด อย่าทำอย่างนั้น ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อต้องไง โอ๊ย ปืนลั่น ปืนลั่น มุกดักแก่เลย ขนาดนี้ยังแพ้